สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ พบกับครูน้ำหวานอีกแล้วในมาเจอกันในวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สอง นะคะนักเรียนอ่าเจอพบเจอกันอีกแล้วนะคะนักเรียน ครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันไปบ้างคะนักเรียนอ่า my family นะคะก็คือครอบครัวของฉัน มีพ่อ dad mom แม่ grandpa ปู่นะคะ grandma คุณย่า แล้วใครอีกคะ พี่ชาย brother sister น้องสาวนะคะนักเรียน อ่า ได้เรียนคำศัพท์มากมายนะคะ อ่า วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันไปดูกันเลย อ่า นักเรียนดูในรูปนะคะ ดูในรูปนะคะ ภายในบ้านหลังนี้ เราได้เรียนรู้ไปแล้วสิอ่าว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะ ห้องนี้คือห้องน้ำภาษาอังกฤษก็คือ bathroom นะคะ ห้องนี้คือห้องนอน ภาษาอังกฤษคือ bedroom นะคะ ห้องนี้คือห้องครัว ภาษาอังกฤษคือ kitchen นะคะ ห้องนี้คือห้องรับประทานอาหาร dining dining room นะคะ ห้องนี้ห้องรับแขกก็คือ living room นะคะ อ่า เสร็จแล้วเรารู้แล้วว่ามีห้องอะไรบ้าง สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องอ่าคนในครอบครัวของเราอ่านักเรียนดูผู้ชายคนนี้ที่อยู่ในห้องน้ำเป็นใครคะ พ่อนะคะ พ่อก็คือ dad นะคะ อ่า ผู้ชายคนนี้อยู่ในห้อง ผู้ชายหรือผู้หญิงดี อ่า ผู้หญิงแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นน้องสาว นักเรียนก็ใช้คำว่าอะไรคะ sister นะคะ อ่า ต่อไป มีสองคนนะคะ อยู่ในห้องครัว อ่า คนนี้แล้วกัน น่าจะเป็นพี่ชาย ใช้คำว่า brother ใช่ไหมคะ อ่า ส่วนผู้หญิงคนนี้อยู่ในห้องรับประทานอาหาร ใช้ผู้หญิงคนนี้คือ mom mom ก็คือแม่นะคะ อ่า ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้อยู่ในห้องรับแขกนะคะ ผู้ชายคนนี้คือ brother ก็คือพี่ชายนะคะ เราได้เรียนรู้คำศัพท์หมดแล้วนะคะว่า อ่า พี่สาว พี่ชาย คุณแม่ คุณพ่อเนี่ยใช้คำศัพท์อะไร แล้วก็รู้ด้วยว่าคำศัพท์แต่ละห้องคืออะไรนะคะ ทีนี้เราจะมาบอกว่า จะมาพูดว่าพ่ออยู่ในห้องน้ำเนี่ย เราจะพูดยังไงนะคะ จะบอกว่าน้องสาวอยู่ในห้องนอนเนี่ย เราจะพูดยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยว่าเราจะพูดยังไงนะคะ อ่า ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาบอกเขาคุยกับผู้ชายคนนี้นะคะ อ่า ผู้หญิงคนนี้พูดบอกว่า is mom in the bedroom นะคะ ก็คือ mom ก็คือใครคะ แม่นะคะ แม่อยู่ในอะไรคะ bedroom ก็คือห้องนอนนะคะ เมื่อกี้นี้ใช่ไหม ใครอยู่ในห้องนอนคะเมื่อกี้นี้ น้องสาวนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า no she isn't ก็คือไม่ใช่ ไม่แม่ไม่ได้อยู่ในห้องนอนนะคะ no ก็คือไม่ แม่ไม่ได้อยู่ในห้องนอน อ่ะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า is mom แม่นะคะ อยู่ใน dining room ใช่ไหม เมื่อกี้นี้แม่อยู่ในห้องรับประทานอาหารใช่ไหม อ่า ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่า yes she is ใช่ แม่อยู่ในห้องรับประทานอาหารนะคะ อันนี้เป็นการถามนะคะ เป็นการถามว่า ว่าใครอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ อ่า ต่อไป อันนี้เป็นเพลงนะคะ นักเรียน เป็นเพลง I Love Family นะคะ เดี๋ยวครูจะให้ฟังเพลงกันนะคะ ได้ไหมอ่ะ โอ้โอ้โอ้ครูก็ทำมั่วไปเรื่อยนะคะอ๋อไม่ใช่ อ่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจะเสียเวลานักเรียนเนาะอ่ะ กลับมาที่เดิมนะคะ นักเรียน กลับมาฟังเพลงก่อนนะ มาดูฟังเพลงนะคะ อ่ะ เพลง I Love My Family นะคะ นักเรียนฟังดูเพลงก่อนนะ
Student's Book, Unit two, Lesson two. Exercise four. Listen and sing. I love my family.
Sister and brother, sister and brother, sister, brother, and me. I love my family. I love my family. And they love me too. Mother, father, mother, and father, mother, father, and me. I love my family. I love my family. And they love me too. Grandma, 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 grandpa, grandma, grandma, and me. I love my family. I love my family. And they love me too.
อ่าจบไปแล้วนะคะ เพลง I Love Family นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพลงอีกเช่นเดียวกันนะคะ อ่าฟังอีกรอบ
Students' Book, Unit two, Lesson two. Exercise five. Listen and sing. I love my family. Sister and brother, sister and brother, sister, brother, and me. I love my family. I love my family. And they love me too. Mother, father, mother, father, mother, father, and me. I love my family. I love my family. And they love me too. Grandma, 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 grandpa, grandma, grandma, and me. I love my family. I love my family. And they love me too.
อ่าจบไปแล้วนะคะสำหรับเพลง I Love Family นะคะ เขาก็ได้พูดถึงเรื่องอ่าเขารักพ่อรักแม่รักทุกคนนะคะ ว่ารักใครบ้างนะ ต่อไปอ่า look at the picture and write อ่าเขาให้ดูภาพแล้วก็ตอบนะคะ Mom is in the Mom ทำอะไรอยู่ไหนคะนักเรียน ห้องอะไรคะ ห้องครัว ห้องครัวก็คือ kitchen เราก็ตอบ kitchen My brother is in the brother อยู่ในห้องไหนคะ ห้องนั่งเล่นก็คือ living room นะคะดูอ่าเวลาตอบนะคะ ต่อไปอ่านี้ไม่มีอะไรนะคะ อ่าเรียนดูอันนี้ Is in is mom in the bedroom นะคะ bathroom นะคะ อ่ะ อันนี้คือเราอ่านตั้งแต่ต้นไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นการถามว่าคุณแม่เนี่ยอยู่ที่ห้องอาบน้ำใช่ไหมชายคนนี้ก็ตอบว่า no she isn't ไม่ใช่แม่ไม่ได้อยู่ในห้องห้องน้ำ Where is mom แล้วก็ถามว่าแล้วแม่อยู่ไหน ผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่า she is in the kitchen ก็ตอบไปว่าแม่อยู่ในห้องครัวนะคะ อันนี้เป็นการถามตอบธรรมดานะคะ อ่ะทีนี้มาถึงแบบฝึกหัดของเรานะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ ข้อที่เก้านะคะนักเรียน ข้อที่เก้าเนาะ อ่านักเรียนดู Look at the picture and match นะคะ ให้ดูรูปภาพนะคะ ภายในบ้านแล้วก็มาตอบนะคะอ่ามาโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูภาพแรก ผู้ชายคนนี้ เอ่อ ผู้หญิงคนนี้ aunt aunt ก็คืออะไรคะ คุณป้า คุณป้าชื่ออะไรคะ ซูซาน ป้าซูซานอยู่ในห้องน้ำนะคะ อ่าเสร็จแล้ว grandpa grandpa ก็คือคุณปู่ คุณปู่อยู่ในห้องนอนนะคะ bedroom ส่วน mom mom ก็คือแม่ แม่อยู่ในห้องครัวก็คือ kitchen Tommy ทอมมี่อยู่ในห้อง living room dining room นะคะ ก็คือห้องรับประทานอาหาร ส่วน Dad แล้วก็ Grandpa อ่ะ Grandma Dad ก็คือพ่อแล้ว Grandma ก็คือย่า พ่อกับคุณย่าเนี่ยอยู่ใน living room นะคะ อ่า เรารู้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาดูซิ ข้อที่หนึ่ง Where is Aunt Susan นะคะ เขาถามหาใครคะนักเรียน เขาถาม Aunt Susan ก็คือป้าซูซานอยู่ไหน นักเรียนก็ไปดูซิป้าซูซานอยู่ไหนคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำภาษาอังกฤษคือ bathroom นะคะ นักเรียนก็ต้องตอบว่า she is in the bathroom นะคะ เรียนก็โยงไปอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะ นักเรียนไปดูคำศัพท์คำว่าห้องน้ำมานะคะ นักเรียนก็โยง ข้อสอง Where is Tommy เขาถามหาใครคะ Tommy Tommy อยู่ไหน เรียนก็มาดู Tommy อยู่ตรงนี้คือห้องอะไรคะ ห้องรับประทานอาหารภาษาอังกฤษก็คือ dining room นักเรียนตอบก็ต้องตอบ He is in the dining room ก็คือภาพนี้ก็คือนี่ไง อยู่ที่ตัว A นักเรียนก็โยงไปที่ตัว A นะคะ ฉะนั้นนักเรียนดูคำถามก่อนนะคะ ว่าเขาถามหาใคร ถามหาคนนั้น นักเรียนก็ดูชื่อคนนั้น แล้วก็ไปดูว่าเขาอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน แล้วก็ดูคำศัพท์ว่าห้องนั้นคือห้องอะไร นักเรียนก็โยงไปหานะคะ ไม่ยากนะคะ ลองทำเองเนาะ ต่อไป อ่า อันนี้ก็เหมือนกันเลยค่ะนักเรียน อ่า ดูรูปใหม่นะคะ ดูรูปแล้วก็เติมเอาคำศัพท์พวกนี้นะคะ มาเติมนะคะ ว่าใครอยู่ที่ไหนนะคะ อ่า ดูรูปแรก Grandpa Grandpa คือคุณปู่นะคะ คุณปู่อยู่ในห้อง bathroom คือห้องน้ำนะคะ ต่อไป sister sister คือน้องสาว น้องสาวอยู่ในห้องนอนก็คือ bedroom นะคะ Tommy Tommy อยู่ในห้องครัวคือ kitchen นะคะ Mom คือแม่ แม่อยู่ในห้องรับประทานอาหารคือ dining room นะคะ ส่วน brother ก็คือพี่ชาย พี่ชายอยู่ในห้อง living room ห้องนั่งเล่นนะคะ อ่า นักเรียนก็มาดูคำศัพท์พวกนี้คืออะไร เราเรียนไปแล้ว Dining room ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ Bathroom คือห้องน้ำ Kitchen ห้องครัว Living room ห้องนั่งเล่น Bedroom ห้องนอน อ่าเสร็จแล้วมาดูคำถามข้อที่หนึ่ง Tommy is จุดๆๆนะคะ นักเรียนก็ตอบ Tommy อยู่ไหนคะ นักเรียนก็มาดูรูป Tommy อยู่ตรงนี้คือห้องอะไรคะ ห้องครัวภาษาอังกฤษคือ kitchen นี่คำนี้ kitchen นักเรียนก็มาเติม kitchen ตรงนี้ แต่ก่อนเติมนักเรียนก็ต้องเติมคำว่า in the ด้วย in the ก็หมายถึงว่าอยู่ในนะคะ อยู่ในห้องครัว นักเรียนก็มาเติม ข้อสอง Grandpa Grandpa is Grandpa อยู่ไหน นักเรียนก็ดู Grandpa อยู่นี่ ก็คือห้องอะไรคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำคือคำ อ๋อ โทษที ห้องน้ำคือคำนี้นะคะ bathroom นักเรียนก็มาเติม bathroom ก่อนจะเติมก็ต้องเติม in the ไปด้วยนะคะ ง่ายๆนะคะ ข้ออื่นนักเรียนก็ไปดูว่าเขาถามถึงใครแล้วก็เอามาเติมนะคะ อ่า อันนี้เขามีรูปแล้วก็มีตัวเลขมาให้บอกตัวเลขให้นะคะ แล้วนักเรียนก็มาดูข้อแต่ละข้อแล้วก็มาโยงเส้นให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง Is mom in the kitchen? ใช่ไหม Mom คือใครคะนักเรียน Mom คือแม่ แม่อยู่ในห้องอะไรคะ kitchen ห้องครัว นักเรียนมาดูรูปสิ แม่อยู่ในห้องไหนคะ ห้องอาบน้ำใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องตอบ yes หรือ no ข้อนี้ต้องตอบ no no แปลว่าไม่ ไม่ใช่นะคะ no อะไรล่ะ No she isn't ก็คือ she ก็คือผู้หญิงนะคะ she isn't ก็คือแม่ไม่ได้อยู่ในห้องครัวนะคะ ข้อสอง Is Aunt Susan in the bedroom? Aunt Susan ก็คือคุณป้าซูซานอยู่ในห้อง bedroom คือห้องนอน นักเรียนก็กลับไปดูรูป ป้าซูซานอยู่ในห้องนอนถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ ก็ต้องตอบว่า yes นะคะ yes she is นะคะ ข้อนี้ตอบ C นักเรียนก็โยงมาที่ตัว C ข้อสาม Is Grandpa in the bathroom? Grandpa ก็คือคุณปู่นะคะ อยู่ในห้อง bathroom ก็คือห้องน้ำใช่ไหม เรียนก็ไปดูรูปใช่ไหมคะ คุณปู่อยู่ในห้องนอน ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำนะคะ ต้องตอบ yes หรือ no no คุณปู่เป็นผู้ชายก็ต้องตอบ no she isn't นะคะเออคุณปู่เป็นผู้ชายขอโทษทีก็ต้องใช้คำว่า he นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงใช้คำว่า she อ่า คุณปู่เป็นผู้ชายใช้ he ต้องตอบว่า no he isn't ก็คือข้อ A นักเรียนก็โยงมานะคะ แล้วข้อต่อไปนักเรียนก็ดูให้ตรงภาพนะเฉลยจะหมดแล้ว ต่อไป อ่า อันนี้เป็นแบบฝึกหัดในใบงานของเรา มาดูในใบงานของเราในใบนี้นะคะ นักเรียน อ่า มา มาดูหน้านี้ที่มีรูปครอบครัวของเรา เขาให้นักเรียนเขียนตามรอยประนะคะ เรียนก็เขียนตามรอยประ แล้วก็เอาคำศัพท์พวกนี้มาเติม อ่ะ เรียนสังเกตไหม คำศัพท์พวกนี้จะไม่เหมือนที่ครูให้ดูในหนังสือใช่ไหมคะ father father ก็คือพ่อ ซึ่งในหนังสือเราใช้คำว่า dad ก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เรียนก็เอา father มาเติมคำว่าพ่อลงไป mother ก็คือคุณแม่นะคะ เรียนก็เติมในตรงนี้ mother แม่ ส่วนคำนี้เป็นผู้ชายก็ต้องเป็น brother ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เติมไป และอ่ะโทษทีค่ะ คุณพ่อต้องเติมหมายเลขหนึ่ง father ตรงนี้นะคะ ส่วนหมายเลขสามต้องเป็น sister นะคะ นักเรียนก็เติมให้เรียบร้อยนะคะ อ่า อันนี้ก็เหมือนกัน ก็ให้เติมเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็เขียนตามรอยประ แล้วก็เอาคำศัพท์พวกนี้นะคะมาเติมนะคะ เรียนงงไหม grandfather grandfather ก็คือคุณปู่นะคะ เรียนก็มาเติมหมายเลขหนึ่ง grandmother ก็คือคุณย่านะคะ ก็มาเติมนะคะ อ่า คุณพ่อคือ father นะคะ พี่ชายหรือน้องชายก็เติม brother พี่สาวน้องสาวก็เติม sister นะคะ อ่า แค่นี้ ต่อไปอีกใบงานหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ให้นักเรียนวาดรูปนะคะ ในช่องว่างนี้นะคะ ใครบวกกันแล้วก็ อ่า อ่าวาดสมาชิกครอบครัวของเรานะคะ ก็คือคนนี้ต้องเป็นใครคะ คุณพ่อ นักเรียนก็เอาคำนี้มาเติม father มาเติมในนี้ บวกกับใครคะ mother คือคุณแม่นะคะ นักเรียนก็เติม mother คุณแม่ แล้วนักเรียนก็วาดรูปคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่า ออกมาเป็นใครคะ คนแรกต้องเป็นใคร brother ก็ได้ sister ก็ได้นะคะ อ่า คุณครูจะเติม brother ลงไป คุณครูก็วาดพี่ชายลงไปนะคะ หรือน้องชายก็ได้ ต่อไป sister นะคะ ครูก็มาเติมตรงนี้ sister พี่ชายหรือเนาะ เออ ขอโทษทีค่ะ พี่สาวหรือน้องสาว ครูก็วาดไปนะคะ ส่วนคนสุดท้ายต้องเป็น baby baby ก็คือทารกเด็กแรกเกิดนะคะ ครูก็วาดไป นักเรียนเติมให้ครบนะคะ แล้วก็วาดให้ครบ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วจบแล้วสำหรับเรื่อง Family ของเรา การถามว่าใครอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็การตอบว่าใครอยู่ที่ไหนนะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนทำแบบฝึกหัดคุณครูด้วยนะคะ อ่า สำหรับชั่วโมงนี้ไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ